สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพูดถึงเรื่อง 10 อันดับกันบ้างดีกว่าครับผมห่างหายจากช่วงนี้นั้นไปนานแสนนานเลย โดย 10 อันดับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ และเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือ 10 อันดับพลังฮีโร่ที่เท่ที่สุดนะครับผมแบบว่าพลังไหนนั้นท่านผู้ชมอยากมีกันที่สุดครับ ซึ่งต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมมันอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนหรือถูกใจบางคนก็ต้องขออภัยด้วยครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม และก่อนที่เราจะไปเริ่มฟัง 10 อันดับนะครับผมขอโปรโมทช่องก่อนครับ ในตอนนี้ผมทำช่อง cast เกมมานั่นเองครับผมหากท่านผู้ชมคนไหนนั้นอยากลองไปดูก็กดไปดูได้เลยนะครับ ชื่อช่องว่าหมาหมาเล่นเกม เป็นช่องแบบว่า cast เกมฮาฮากวนตีนกวนตีนอะไรแบบนี้ครับ ถ้าชอบแนวนี้ก็กดไปเลยครับผมไม่ต้องคิดมากกดดูไปเลยสนุกมากแน่นอน และตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ มาฟัง 10 อันดับของผมกันเลยดีกว่าว่าพลังไหนนั้นเท่ที่สุด เริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 เลย อันดับที่ 10 ก็คือพลัง super speed หรือว่าพลังวิ่งเร็วนั่นเองนะครับผม ตัวอย่างตัวละครก็เช่น The Flash หรือว่า Quicksilver อะไรแบบนี้ครับ เป็นตัวที่มีความเร็วแบบเวอร์ๆอะวิ่งจนเวลาหมุนช้าอะไรแบบนี้จะไปที่ไหนก็ได้เทพชิบหายกลัวแม่งแบบโคตรเท่อะแบบมึงอยู่ตรงนี้ปุ๊บขยับไปอีกตรงหนึ่งโดยคนอื่นไม่รู้ตัวเท่จะตายวิ่งย้อนเวลาได้ คือแบบเทพไม่รู้จะเทพยังไงแล้วพลังนี้แถมเท่ด้วยนะครับ และจุดเด่นของมันอีกอย่างก็คือเราจะไม่ไปไหนสายเลยนะครับผมไปไหนทันเวลาหมด แถมมีเวลาถมเถด้วยจะไปไหนไม่ต้องรอรถติดไปเลยครับผมเนี่ยอยากได้อะไรหยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บมาหมดเลยอะไรแบบนี้โกงสุดๆ เท่สุดๆ เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับอันดับที่ 10 ผมแบบว่าหาข้อเสียของพลังนี้ไม่เจอเลยจริงๆ มีแต่ด้านดีทั้งนั้น ข้อเสียที่พอจะหาได้ก็คงแบบว่าต้องเปลี่ยนรองเท้าบ่อยพื้นสึกเร็วอะไรแบบนี้วิ่งเร็วเกินพื้นละลายไปเลย ทีนี้เรามาดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 9 กันบ้างดีกว่า อันดับที่ 9 ก็คือพลังการเปลี่ยนรูปร่างครับผม ลองคิดดูสิถ้าท่านผู้ชมนั้นจะเป็นใครก็ได้ ในเวลาไหนก็ได้ จะแก่จะเด็กเป็นได้หมดนะครับ ตัวอย่างตัวละครที่เด่นๆ ก็คือมิสทีกนั่นเอง สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ เลียนเสียงได้ ท่านผู้ชมนั้นจะสามารถเข้าถึงทุกที่ได้อย่างง่ายดายล้วงความลับได้อย่างง่ายดายบางทีเขาบอกว่าเนี่ยเคยมีคนบอกไว้ว่าการเป็นตัวเองอะดีที่สุด แต่สำหรับมิสทีกนั้นคงเป็นข้อยกเว้นครับ ถ้าเรามีพลังนี้ แบบว่าวันนี้เราเบื่ออยากเป็นโอบามา พรุ่งนี้เป็นประยุทธ์ พรุ่งนี้เป็นโรนัลโด พรุ่งนี้เป็นใครก็ได้แล้วแต่เราเราจะเป็นใครก็ได้ อะไรจะดีปานนี้ครับผมเท่สุดๆ พลังนี้โคตรแบบโคตร cool เลย และถ้าแบบลดขั้นลงมาหน่อยก็เป็นแบบ Beast Boy อะไรแบบนี้ครับผมจากคนเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ อันนี้ก็ยังเท่อยู่นะครับ ถึงจะน้อยกว่ามิสทีกก็ตาม แต่มันก็เจ๋งน่าดูอะถ้าผู้ชมจะบินเป็นนกจะดำน้ำเป็นปลาเป็นอะไรก็ได้อะคือแบบว่าดีงามอะไรแบบนี้ครับผม ทีนี้เรามาดูพลังอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8 ก็คือพลัง super strength นั่นเองนะครับ พลังความแข็งแกร่งนี่ใครจะไม่อยากมีกันล่ะ แข็งแกร่งดังซูเปอร์แมนอะไรแบบนี้ แข็งแกร่งเหมือน The Hulk เหมือน The Thing อะไรแบบนี้ครับผมคิดดูถ้าเรามีความแข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยแบบเขี่ยทีเดียวรถกระเด็นไป 3 โลก เก่งเหมือนโงกุนอะไรแบบนี้ครับผมมันจะเท่ขนาดไหนกันมันจะเท่สุดๆไปเลยอะเดินไปที่ไหนใครก็โอ้โหไอ้นี่แม่งโคตรเทพอะไรแบบนี้ครับเราสามารถไปช่วยโลกได้อย่างง่ายดายต่อยทีเดียวรถถังกระจุยอะไรแบบนี้ครับมันจะเท่อะไรปานนี้วะลองดูหน้าตาฮีโร่ก็แบบโอ้โหหล่อสุดๆซูเปอร์แมนตออะไรแบบนี้นะครับแต่เดอะฮักนี่ไม่หล่อนะครับแต่ก็เป็นได้ถ้าอยากให้เป็นเดอะติงนี่เข้าขั้นเหี้ยเลยแต่ก็เป็นได้นะครับเพราะมันแข็งแกร่งเว้ยกูชอบความแข็งแกร่งมาดูดุดันดีอะไรแบบนี้เรามาดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าอันดับที่7นะครับผมพลัง Healing Factor นั่นเองท่านผู้ชมคิดดูสิมันจะดีขนาดไหนการถ้าเราไม่มีวันตายเนี่ยถูกตัดแขนตัดขาตัดหัวตัดคอแม่งก็งอกขึ้นมาใหม่ได้คือกูไม่เป็นไรกูไม่มีวันตายเทพสุดๆอ่ะมึงจะเดินไปกระโดดตึกตายเล่นวันนี้เบื่อๆเดินไม่ให้รถชนอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องระวังอะไรเลยเพราะกูไม่มีวันตายเว้ยมึงจะทำอะไรกูได้ในเมื่อกูไม่มีวันตายจบนะครับแค่นี้อธิบายแค่นี้จบแล้วเทพสุดๆดูตัวอย่างฮีโร่ก็น่าจะรู้ว่ามันเท่ขนาดไหนเดดพูลนั่นเองนะครับพลังแบบนี้มันโอ้โหเกินบรรยายอ่ะเท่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 เหี้ยแต่ถึงจะหน้าเหี้ยแบบเดดพูลก็เท่อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยติดมาในอันดับสูงได้มาดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าอันดับที่6นั่นเองอันดับที่6ก็คือพลังการหายตัวนั่นเองครับผมท่านผู้ชมคิดดูนะครับเราจะแอบไปดูใครก็ได้แอบไปดูผู้หญิงอาบน้ำหรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับสายหื่นคงถูกใจพลังนี้น่าดูพลังการหายตัวนั่นเองตัวอย่างก็เช่น Invisible Woman หรือว่า Susan Storm จาก Fantastic Four นั่นเองนะครับพลังการล่องหนเนี่ยมันดูแบบว่าไม่เวอร์เกินไปแต่ว่าเท่ในสไตล์ของมันน่ะแบบอยู่ในสังคมปกติได้ไม่ใช่แบบแตกแยกออกมาเหมือนมีพลังแบบ super strength อย่างเงี้ยอยู่ในสังคมคนปกติไม่ได้เว้ยมันเก่งเกินไปอันนี้มันยังแบบเขาเรียกว่าอะไร adapt กับสังคมปกติได้นะครับแบบว่าอยู่ได้อย่างเป็นคนธรรมดาไม่ต้องเป็นฮีโร่ก็ได้มาดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอันดับที่5นั่นเองพลังการควบคุมจิตใจการอ่านใจเราจะสามารถรู้ได้หมดนะครับว่าใครคนนั้นคิดอะไรอยู่แต่ถ้าว่าถึงมันจะเท่หรือมันจะเก่งขนาดไหนก็ตามพลังนี้นั้นก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับเป็นเหมือนทางของขวัญและคำสาปท่านผู้ชมนั้นจะรู้ทุกอย่างไม่มีความลับอะไรในโลกสามารถควบคุมจิตใจใครก็ได้แต่ในบางทีมันก็จะทำให้เราเห็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็นหรือว่าบังคับคนจนเราขาดความจริงใจไปแต่ถ้าว่าถึงยังไงก็ตามเนี่ยพลังนี้ก็ยังเป็นพลังที่เท่สุดๆอยู่ดีเป็นพลังในฝันของใครหลายๆคนพลังแห่งการอ่านใจนั่นเองนะครับตัวอย่างตัวละครที่มีพลังนี้แล้วแบบเท่เท่มากๆนี่ก็คือชาลเซเวียนั่นเองโอ้โหควบคุมคนได้มากมายมหาศาลเก่งสุดๆเท่สุดๆและนี่นะครับก็คืออันดับที่5ของเรามาดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าอันดับที่4นั่นเองครับอันดับที่4ก็คือบินนั่นเองนะครับพลังแห่งการบินได้เนี่ยอาจจะดูไม่เท่มากไม่เก่งมากแต่คือว่าท่านผู้ชมคิดดูคนที่บินได้มันจะเท่ขนาดไหน มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าว่ามันก็บินได้อะคือคำว่าบินได้มันก็จบแล้ว นิยามของคำนี้คือแบบเท่อะเป็นเหมือนแบบเทวดาแบบนี้ครับผม ท่านผู้ชมคิดดูว่าถ้าตัวเองบินได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องบินเนี่ย ท่านผู้ชมจะเท่ขนาดไหน เหมือนโงกุนน่ะลอยในอากาศได้ โอ้โห ตอนเด็กๆดูนี่แบบโคตรไอดอลนะแม่งอยากทำได้สัตว์โคตรเท่โคตรเท่ และนี่นะครับก็คือสาเหตุว่าทำไมมันติดมาในอันดับที่สูงเหลือเกิน คือมันเป็นพลังที่ผมอยากได้มากในวัยเด็กนะครับ แต่โตมาก็รู้นะครับไอ้เหี้ยกูเลอะเทอะสัตว์ตอนเด็ก ตื่นมาอยู่ในโลกแห่งความจริงแล้วครับ แต่ยังไงก็ดีช่างมันเถอะมาฟังอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 3 นั่นเอง อันดับที่ 3 นะครับเป็นพลังที่ผมอยากได้ที่สุดนะตอนนี้ จริงๆ คือผมเพิ่งไปดูหนังเรื่อง Jumper มาเว้ย พลังการ teleport เนี่ยสุดยอดแล้ว จะไปที่ไหนก็ได้ แบบเวลาไหนก็ได้ เทพกว่า The Flash อีกอะแบบไปเลยไม่ต้องรอวิ่งไม่ต้องอะไรเลยว่าปุ๊บนึกปั๊บไปถึงปุ๊บอะไรแบบเนี้ยเจ๋งสุดๆ แล้วแบบไปขโมยเงินมาเหมือนใน Jumper แล้วใช้ชีวิตแบบ โอ้โห มึงจะเท่ไปไหนเนี่ย ตอนเช้านะครับไปจิบกาแฟบนพีระมิด ตอนบ่ายไปเล่นสกี ตอนเย็นไปเล่นเซิร์ฟ ตอนกลางคืนกลับมาเที่ยวผับที่อังกฤษ โอ้โห ไปทั่วโลกในวันเดียว แป๊บเดียวถึงสุดยอดเท่สุดๆ ใครยังไม่เคยดู Jumper เนี่ยไปดูเลยครับ แล้วท่านผู้ชมจะชอบพลังเดียวกับผม ทีนี้เราก็เหลือกันแค่ 2 อันดับแล้วนะครับ จะฟังอันดับไหนก่อนดีนะ 2 หรือ 1 ดี จะถามทำไมวะก็ต้อง 2 อยู่แล้ว อันดับ 2 ก็คือพลังจิตนะครับผมสามารถเคลื่อนย้ายของได้โดยไม่ต้องจับ แบบว่าเป็นจีนเกรย์อะไรแบบเนี้ยยกโต๊ะยกเก้าอี้ได้อย่างกันในหนังแบบว่าถ้าผู้ชมจะเคลื่อนตรงไหนไปตรงไหนก็ได้ คือผมชอบพลังเนี้ยแล้วมันคิดว่ามันเท่เนี่ย เพราะผมดูซีรีส์เรื่องฮีโร่มาครับ แล้วมันมีตัวร้ายตัวหนึ่งที่มีพลังนี้เนี่ย แล้วมันแบบเท่มากเท่กว่าพระเอกอีก ลองไปดูได้ มันแบบสามารถเคลื่อนย้ายของได้ดั่งใจนึกอะไรแบบเนี้ย แบบไม่ต้องจับสามารถยกของขึ้นมาวางของตรงนู้นตรงนี้ได้ และพลังมันแบบเท่รุนแรงมากๆ โกงมากนะครับ พลังนี้บีบคอคนเลยไม่ต้องจับได้อะคิดเอาเอง มันจะเก่งขนาดไหน ทั้งเก่งทั้งเท่มาเลยติดมาในอันดับที่2นะครับ และอันดับสุดท้ายของเราก็คืออันดับที่ 1 นั่นเอง มันจะเป็นพลังอะไรกันแน่ ไปติดตามฟังกันเลยนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือ พลังแห่งการท่องเวลานั่นเองนะครับคำว่าเวลาของท่านผู้ชมนั้นจะไม่มีความหมายอีกต่อไป ไม่มีกรอบไหนสามารถหยุดท่านผู้ชมได้ เมื่อท่านผู้ชมสามารถท่องเวลาได้นั้น แปลว่าท่านผู้ชมก็จะวาร์ปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ท่านผู้ชมนั้นจะสามารถแทรกไปที่ไหนก็ได้ในช่องว่างและเวลา นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมนั้นจะสามารถไปที่ไหน ตอนไหนเวลาไหนก็ได้ บินไปได้อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ครับผมพลังการท่องเวลานี่คือสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมจะไม่รู้จักเขาว่าแก่อีกต่อไป ก็เหมือนเป็นอมตะไปในตัวนั่นแหละ พลังนี้มันช่างเพียบพร้อมเหลือเกินนะครับ ไปดูพ่อแม่เราตอนจีบกัน ไปดูปู่เราไปดูลูกหลานเรา จะทำอะไรก็ได้มัน perfect เหลือเกินครับ พลังนี้และนี่นะครับก็คือ 10 อันดับพลังสุดเท่สุด cool ที่เรานำมาจัดกันในวันนี้นั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับผมอาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมหลาย ๆ คนก็ต้องขออภัยด้วย ผมนำข้อมูลมาจาก watchmojo.com แล้วผมก็อ่านดูแล้วเนี่ยผมชอบมันมากนะครับเขาจัดอันดับได้ดีมากๆ ก็เลยเอามาพูดให้ฟังนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลย วันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับ ในตอนนี้เราก็เดินทางกันมาไกลมากๆแล้ว อยากจะบอกให้ท่านผู้ชมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ในตอนนี้ Comic World ของเรานั้น มีอายุครบ 1 ปีแล้วนะครับผมมันโอ้โหมาไกลมากๆ ไม่คิดเลยว่าช่องนี้จะอยู่ได้นานขนาดนี้ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ช่องนี้มีวันนี้ได้ และในตอนนี้ผมก็ยังมีหลาย ๆ ช่องนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่เคยดูรายการอื่นของผมก็ไปดูได้เลย มี Ask the Day เป็นรายการกวนๆนะครับผมเป็นถามคำถามไปให้ท่านผู้ชมตอบมา ส่วนมาหมาเล่นเกมก็อย่างที่รู้กันนะครับผมรายการ Cast Game นั่นเอง และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว